อ้าวสวัสดีเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาชมตอมดนะครับ นะฮะ ทั้งสองเรือนนี้แท้นะครับ ตัวนี้ made after นี่ไม่ได้ made แท้นะฮะ แต่ว่าพี่หน้าเหมือนน้ำเข้าอ่ะมันเป็น คล้ายๆเป็นละอองน้ำเข้าไป น้ำมันเข้า หรือมันเข้ามาก่อนเดี๋ยวต้องไปเช็ค story นิดนึงนะ นะฮะ เจ้านี้คือเอ่อผมเรียกหญิงใหญ่ แต่ถ้าในยุคปี เก้าสิบ อันนี้เขาเรียก boy size นะฮะ เขาจะเรียก boy size ตัวเนี้ย นะฮะมันคือ boy size ตัวนี้หน้าสวย อันนี้พี่เขาก็ทิ้งไว้เป็นอาทิตย์แล้วเนี่ย ผมยังไม่ว่างทำเลย พอดีช่วงนี้ติดขนของ ทำโอ้โหโคตรแข็งเลย หมุนกี่ทีก็แข็ง นะฮะเก็บไปก่อนจะหมุนใส่เวลาหมุนเอาตั้งเวลามาใส่ นาฬิกาไม่มี นะครับช่างอะตอมไม่มีนาฬิกาใส่ นะครับ วันนี้ก็พยายามจะไปขุดกุ เอาบับเบิ้ลบีมาใส่ พอประกอบกันไปเสร็จห้องเครื่องเกียร์เหมือนกับสะดุด นะครับก็ยังไม่ได้ใส่ ก็เลยไปหยิบมองบังมาใส่ ไอ้แบงสเปนนะฮะอันนี้มองบังแบงสเปนใส่เสร็จหนังติดมือ นะฮะ หนังเสื่อมสภาพเนี่ยนะตกเป็นขุยๆแล้ว นะฮะ ตัวนี้มันเป็นรุ่นอะไรผมไม่รู้นะฮะ น่าจะมีลายเซ็นอะไรสักอย่าง เอ่อจากที่ test อัดลานห้องเมติกฝืดมากๆก็คือเดี๋ยวก็ต้องล้างใหม่แต่ที่เห็นตอนนี้คือนาฬิกาเดินตรงมาก นะครับ ก็หาใส่ไปเรื่อยผมไม่มีนาฬิกาใส่ด้วยเงื่อนไขไอ้สมาร์ทวอทที่ผมใช้มันเจ๊ง นะฮะ ผมใช้สมาร์ทวอทตัวนั้นอยู่ร่วมสามปีอ่ะสองปี เดี๋ยวนะ น่าจะมีสามปีได้นะครับแบตเตอรี่มันเสื่อม นะฮะสองตัวนี้คือ Green Hand นะฮะ อ่ะผมให้ดูตัวไหนแท้ อ่ะผมหมุนระยะฟิตเข้าไปนะ นะฮะผมให้คุณดูว่าตัวไหนแท้ อ่ะเดี๋ยวผมหมุนเป็นเลขแปดด้วยกันนะฮะจะได้มองเห็นง่ายๆนะ อันนี้ก็เหมือนกระจกแท้นะแต่ระยะซูมมันดูไม่ค่อยดี นะฮะ เดี๋ยวผมยังไม่เอ่ยนะ เดี๋ยวผมจะให้ นะครับตัวนี้เดี๋ยวจะมีการเปลี่ยน Dead View สี่ ช่วงนี้มันก็จะมีไอ้ชุดอ่าชุดแฟรงเกนเอ่อชุด front ชุดหน้า face face เกน นะฮะเหมือนไอ้เจ้านกมันได้มาอัน หรือมันมีหลายชุดพี่ก็ไม่รู้นะ พอดีมาขายอยู่ในกลุ่ม ของมันมีหลุดมาเยอะครับแต่ทีนี้ฝั่ง dealer ที่ผมคุยเหมือนราคามันแปลกๆว่ะ ราคามันดูแพง แพงเกินอ่ะเกินจากที่เราเคยซื้อเราก็เลยไม่เอา อ่ะมองในมุมเดียวกัน นะฮะอันไหนชัดกว่ามองเห็นนะ ผมไม่เอ่ยนะอันนี้คือนาฬิกาพี่เขา นะฮะอันนี้ในมือนี่คือนาฬิกาผม อ่ะดู ไม่ใช่อยู่ฝั่งนู้นแล้วมันจะมีปัญหานะ จะอยู่ฝั่งไหนฝั่งนี้ก็จะ เราก็จะเห็นชัดเจนว่า กระจกของเรา นะฮะ ของผมนี่มันไม่ได้กระจกแท้นะ ของผมนี่กระจกคีน นะฮะ ตรงข้ามนี่กระจกแท้ อันนี้กระจก ถ้าดูจากมุม ถ้าดูจากมุมอันนี้กระจกแท้นะ นะฮะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวผมขอส่องนิดหนึ่งผมเริ่มจะงงแล้วทำไมกระจกคีนใสกว่า อ่าฮะอันนี้กระจกแท้ใช่ อันนี้ไม่ต้องส่อง สันมันบอกมันเองอยู่แล้วกระจกคีนเอ๊ะหรือกระจกแท้เดี๋ยวขอส่องอีกที พอดีเอ่อผมแฟนเกมไม่นานแล้วผมก็ลืมนะครับหรือมันกระจกแท้เนี่ยกระจกครีมจะกิ้งขนาดนี้เลยเหรอ แป๊บหนึ่งนะ พอดีช่างอะตอมสมบัติเยอะทำเยอะแล้วก็ลืม เออกระจกแท้ว่ะ นะโทษทีจำเป็นคีนซะงั้น นะฮะ เอฟเฟกต์สปริงแท้ นะฮะ เอฟเฟกต์สปริงแท้ นะฮะ หน้าแท้ เห็นไหมโอ้นี่ใช้กล้องเทมมองไม่เห็นนี่ก็ไม่ไหวแล้วนะเนี่ยไอตัวนี้ไม่ค่อยได้เอามาถ่ายเท่าไหร่ พอดีคืนนี้ต้องทำโต๊ะรุ่งนะครับเพราะเดี๋ยวตอนเช้าต้องย้ายเครื่องมือ ย้ายเครื่องมือเข้าบ้านใหม่ตัวนี้เป็นชุดแท้ทั้งชุด นะฮะ แท้ทั้งชุดที่ผมพูดนี่คือของผมเครื่องแท้ด้วย นะครับ อ่าทีนี้เดี๋ยวคนฟังก็จะเริ่มงงละอ่าแล้วเครื่องแท้ด้วยก็ตัวแท้เลยสิไม่ใช่ครับ ดูดิวันที่ นะฮะอันนี้คือผ่านการ setting จากเอ่อ Atom เอส เอ นะฮะ แล้วก็ตัวนี้เป็นเครื่องแท้เต็มระบบชุดเข็มหน้า part แท้ทั้งหมด นะฮะ เอ่อวันก่อนมีดราม่านิดหนึ่งเรื่องเดโทน่าเคยเคยทำหน้าแท้ใส่ไปแล้วมันมีปัญหาก็คือพี่เขา ผ่านไปสองปีกว่าแล้วกลับมามันกลายเป็นหน้าปลอม นะฮะแต่ทีนี้เราเราไม่ทราบเราไม่ทราบไทม์ไลน์ว่านาฬิกาเขาไป ต้องมือชายคนไหนมาบ้าง นะฮะ แล้วบังเอิญหนึ่งหนึ่งในนั้นในไทม์ไลน์ก็จะมี ไอ้น้องที่มันสนิทกันอยู่ในนั้นเราก็เลยไม่รู้จะพูดอะไร พอดีวันที่มันเกิดเหตุก็เราก็อดนอนมาจะยี่สิบสี่ชั่วโมงอยู่แล้ว เราก็เลยไม่รู้จะพูดอะไรเราก็เลยผ่านไป นะฮะ โดยธรรมชาติของคนที่เล่นนาฬิกานาฬิกาหน้าแท้หน้าปลอมเอ่อจะชำนาญหรือไม่ชำนาญสุดท้ายถ้า หน้าแท้หน้าปลอมมันต้องจบได้ต้องมองเห็นชัดเจนได้ใน สามสี่วัน นะฮะ ผมจะไม่เอ่ยถึงพี่เขานะเพราะว่าพี่เขาก็สนิทกับผมด้วย นะฮะและพี่ก็เป็นคนดี คือผมก็ไม่รู้ว่าใครเป็นคนทำ นะฮะผมก็ไม่รู้ว่าไปโดนโดนมือดีพระนครที่ไหนไปสลับมา สลับมาไม่ว่าใส่เม็ดผิดรุ่นด้วย นะครับ ใส่เม็ดผิดรุ่นด้วย อ่าเดี๋ยวผมจะถอดสายนี่ออกของผมนี่ตัวเรือนทั้งหมดมันเป็น full case ของ ซี เอฟ นะฮะ full full case ของ ซี เอฟ แล้วก็ทั้งชุดนี้รวมถึงคอนี้เป็นแท้หมด นะฮะเป็นแท้ทั้งชุด เป็นแท้ทั้งชุดรวมถึงของผมเป็นเครื่องแท้ด้วย ของพี่เขาเนี่ยของพี่แกเป็นเอ่อแกไปชุดหน้าแฟรงเกนแท้มาผมจำไม่ได้แกซื้อจากใครแกเล่าให้ผมฟังอยู่ แต่ทีนี้เมื่อประกอบไปเสร็จแล้วโดยรวมก็คือมัน โดยรวมคือมันโอเคฮะโดยรวมคือมันโอเคแต่ที่มันไม่โอเคคือตัว ตัววันที่เขามันดูไม่ค่อยชัดนะ นะทั้งที่กระจกที่เขาใส่นี้กระจกแท้ใช่ไหมหรือผมจำผิดเดี๋ยวผมขอไปดู story แป๊บหนึ่งนะเพราะปกติกระจกแท้มันก็ไม่หล่อนนะ หรือมันอาจจะเป็นที่ระยะซูม ระยะซูมของตัวเลขนะฮะ คือคนที่จะแฟรงเกนชุดแท้ก็ต้องลงทุนนิดนึงเพราะว่าแต่ตอนนี้ลงทุนแล้วมันไม่คุ้มไง ตัวนี้ทำผมทำแฟรงเกนรวมใส่เครื่องแท้เข้าไปด้วยเบ็ดเสร็จสองแสนห้าตอนนั้นนะ ตอนนั้นกรีนแฮนด์ราคาแปดแสนกว่า ตอนช่วงราคาตลาดแปดแสนกว่านะฮะ ปัญหาคือตอนนี้ราคาไม่ถึง นะฮะขาดทุนไหมไม่ขาดทุน คือผมไม่ได้คิดอะไรผมทำสนุกสนุกนะฮะผมไม่ได้คิดจะทำขายอยู่แล้วนะฮะผมทำใส่เล่นนะฮะ สิบสองแปดของพี่เขาปุ๊บเต็มระบบแล้วสิบสองแปดปกติไอ้กรีนแฮนด์มันสิบสองสองหรือเปล่า เออ นะฮะ สิบสองสอง ของพี่เขาทำไมมันหนา ตัวเรือนอะไรอ่ะ ผมก็ไม่รู้เดี๋ยวขอดู serial แป๊บนึง ไอ้ จี หกแปดแปด นี่มันโรงงานอะไรวะ นะฮะ บางทีมันเข้าหูเยอะๆแล้วบางทีมันความไอ้ข้อมูลมันผ่านไปแล้วเราก็ไม่ค่อยได้จำบ่อยๆบางทีเราก็ลืมนะ คือปัญหามันอยู่ตรงนี้ปัญหาก็คือพี่เขาไม่ happy เรื่อง date view ก็คือตัวเลขตัวเลขของตรงวันที่เนี่ยเขาไม่ happy คือเขาไม่ happy ตัวเลขหรือเขาไม่ happy เลนส์อันนี้ผมไม่เข้าใจเหมือนกันนะ แต่จากที่ผมมองตรงนี้เลนส์มันเอ่อแสงสะท้อนมันเข้าเยอะคุณเห็นไหมนีออนสองตัวมันเข้าไอ้นีออนสองตัวที่มันเข้าในเลนส์ตอนนี้มันอยู่บนหลังคาห้องทำงานผมไง มันอยู่บนห้องทำงานผมเนี่ยอันนี้ใน way เดียวกันนะผมไม่ได้มุมผมไม่ได้เปลี่ยนมุมกล้องนะอ่ะคุณดู นะฮะคือแสงสะท้อนมันเข้าเหมือนกัน แสงสะท้อนมันเข้าเหมือนกันแต่ว่ากระจกผมมันชัดกว่า นะฮะ กระจกผมมันชัดกว่า คือผมก็ไม่ค่อยแน่ใจว่าไอ้กระจกผมนี่มันแท้หรือเปล่านะผมบอกตรง นะฮะ กระจกผมไม่แท้ฮะกระจกคีน นะฮะเพราะถ้าดูดูจากองศาของสันนะอันนี้กระจกคีน แต่บางทีกระจกมันเป็นอะไรที่ดูยาก นะฮะมันจะมีเหลี่ยมดูแต่ละคนเขาจะฝึกกันมาไม่เหมือนกัน อันนี้กระจกแท้ นะฮะ แต่แท้ก็ไม่ได้หมายถึงว่ามันจะดีทุกทุกทุกแผ่นไงบางแผ่นมันมีอายุงานมาแล้วบางที เอ่ออันนี้ต้องทำความเข้าใจก่อนว่าในในตัวเลนส์ เลนส์ที่กระจกที่มันมีเลนส์ในโมเดลที่ใช้เลนส์ที่มีวันที่นะฮะผมยกตัวอย่างแผ่นนี้กระจกแท้นะฮะ ผู้ขายแจ้งกระจกแท้เขาไม่ได้หลอกมันกระจกแท้จริงๆแต่ตัวแปรมันอยู่ตรงนี้ตัวแปรมันอยู่ที่ไอ ไอเลนส์เนี่ยมัน ระหว่างชิ้นเลนส์กับไอชิ้นกระจกหลักเนี่ยมันเอ่อเขาเรียกอะไรมีการอัดสุญญากาศมาก็คืออัดสุญญากาศมาจากสวิตช์ นะฮะคือถ้ามันอยู่ในช่วงอายุที่เขายังไม่ได้เสื่อมสภาพ ไอความสุญญากาศระหว่างชั้นเลนส์กับชั้นกระจกตั้งหลักเนี่ยมันจะไม่มีอากาศเข้า เมื่อมันไม่มีอากาศเข้ามันจะใส ตัวนี้มีอากาศเข้าไหมตัวนี้อากาศก็ไม่ได้เข้านะ ตัวนี้จากที่มองก็ไม่ได้มีอากาศเข้าเพราะถ้ามีอากาศเข้าเลนส์มันจะมัว นะฮะ นะฮะแต่ทีนี้ผมไม่เข้าใจว่าไอ้ตัวนี้ทำไมแสงมันเข้าเยอะ เดี๋ยวผมต้องไปดู story นิดหนึ่งนะ เพราะถ้าผมดูจากเอ่อระยะเว้นช่วงขอบของเจ้ามงล่องหนมันก็แท้ นะฮะกระจกแผ่นนี้ก็น่าจะแท้ หรือมันไม่แท้เพราะถ้ามันไม่แท้มันก็จะเป็น deep นะครับเพราะว่ามุมองศามันเป็น deep มันไม่ได้เป็น clean นะฮะ ด้วยกระจก clean ที่มันเป็นเอ่อพวก New จี เอ็ม ที ตัวตัว New Gen พวก จี เอ็ม ที ทู Batman Bruce Wayne นะฮะ เลนจากเอ่อดิเอ่อซัพพลายเออร์ของไอตัว ซี เอฟ ในชุดล่าสุดก่อนที่เขาจะโดนปิดอะ เลนมันไม่ดีไง นะฮะแต่สำหรับกระจกแผ่นนี้ไม่ใช่ กระจกแผ่นนี้ไม่ใช่ของซัพพลายเออร์ ซี เอฟ ตัวล่าสุดไม่ใช่เวอร์ชันสาม นะฮะ แล้วตัว Green Hand Model เอ่อโมเดลที่มันเป็น Green Hand มันก็ไม่ใช่เวอร์ชันสามอยู่แล้ว นะฮะมันจะเป็นเคสของ วี สอง หนึ่งสองหกเจ็ดหนึ่งศูนย์นี่ครับ เขียนหนึ่งสองหกเจ็ดหนึ่งศูนย์ใช่ป่ะล่ะ เดี๋ยวผมขอถอดสายผมดูดีกว่า สุดท้ายนี้เดี๋ยวผมจะผมจะถอดเครื่องให้ดูด้วยนะ ที่ผมบอกว่าเครื่องแท้ผมเครื่องแท้จริงๆนะฮะ คือพี่เขาอ่ะเขาไม่ happy เอ่อพรายน้ำของเข็มเขามีความรู้สึกว่าสีมัน สีมันต่างเฉดกับตัว lume lume ของ mark mark ไอ mark หน้าปัด โอ้ไม่ได้ทำคิดหลายวันนึกมุกไม่ออกไม่รู้จะพูดอะไรเนี่ย ปวดแขนด้วยเรื่องเรื่อง จริง ๆ แล้วนี่ผมก็ต้องเร่งงานนะ ผมต้องทำตัวศูนย์ศูนย์เจ็ดให้พี่เขาให้จบ เพราะว่า ไอ้ตัวนั้นมันครึ่งกลางอยู่ ก็เลยแวะมาทำคลิปตัวนี้ก่อน เพราะว่าตัวนี้มันเป็น เป็นลักษณะเอ่อ สลับสลับชุดเขาต้องการวันที่แท้ เขาต้องการชุดจานวันที่แท้ ซึ่งตัวผมเองผมไม่ติดไง ผมไม่ติดว่าของผมมันต้องแท้ทุกทุกชิ้น แล้วทีนี้พี่เขาลงทุนไปเยอะ แล้วตัวเขาก็อยากให้มันสุด เขาอยากให้มันสุด ผมจะช่วยอะไรเขาได้อะก็ เขาอยากได้แผ่นแท้ก็เอาแผ่นแท้ไปไม่เป็นไร นะฮะ เดี๋ยวก่อนนะ คุ้นๆว่าผมจะ ผมจะมีแผ่น Dead View ไอ้สามหนึ่งแปดหกแท้อยู่ข้างนอกด้วยนะ ผมไม่ยังไม่ต้องรื้อจากเครื่องตัวนี้ด้วยซ้ำเดี๋ยวผมขอไปส่องสต็อกผมในกล่องแบบหนึ่ง นะฮะ มันขึ้นหนึ่งหนึ่งหกตรงไหมจะมาดูจากตัวนี้มันก็จะพิสูจน์ความเป็นจริงได้หรือเปล่า เพราะตัวนี้มันตัว clean นะฮะ หนึ่งสองหก เออฮะหนึ่งสองหกเจ็ดหนึ่งเจ็ดหนึ่งศูนย์ด้วยกันทั้งคู่ แต่ช่องไฟกับสกุลฟอนต์ไม่เหมือนกัน นะฮะ ตัวซ้ายเหมือนฟอนต์ตัวเล็กกว่าและบางกว่า ตัวขวาหนึ่งสองหกเจ็ดหนึ่งศูนย์ตัวหนาแล้วก็ระยะช่องไฟ สมมาตรช่องไฟดูดูตรงกว่า นะฮะดูตรงกว่า ผมพูดว่าดูตรงกว่าเพราะผมเห็นแท้บ่อย ไอ้โมเดลตัวนี้ผมเห็นกันบ่อยๆนะ เดี๋ยวก่อนถ้ามันเป็น Green Hand มันหนึ่งหนึ่งหกป่าวะ Green Hand มันน่าจะหนึ่งหนึ่งหกป่ะ Green Hand หนึ่งหนึ่งหกหนึ่งสองหกน่าจะเป็นพวกโมเดลล่าสุด พวก จี เอ็ม ที ตัวตัวเวอร์ชันสอง Mark ทู นะฮะ นั่นก็ปั๊มเลขผิดทั้งคู่ แต่ปัญหาคือช่องไฟอ่ะมันผิด ไอ้ช่องไฟอันนี้มันตรง ช่องไฟกับสกุลฟอนต์กับมิติขนาดของฟอนต์ไอ้ตัวซ้ายตัวขวา ไอ้ตัวที่เป็นตัวเครื่องแท้ผมเนี่ยมันตรงกว่า นะฮะ ทีนี้ไอ้ Green Hand เนี่ยมันจะมีอยู่หลาย mark มากๆ ตั้งแต่อดีตอดีตกาลมาก่อนที่มันจะเลิก discon ไปก่อนที่มันจะเลิกผลิตไป เลิกเลิกผลิตไปแล้วมันก็ข้ามมาเป็น movement เครื่องสาม run สามวัน เครื่อง run สามวัน เครื่อง run สามวันแล้วก็ ปวดแขนว่ะ คุยปรึกษากับอาจารย์หมอที่เป็นหมอประจำผมอะอาจารย์แกก็บอกว่าให้ผมพักผ่อนเยอะๆผมเส้นประสาทอักเสบ ผมก็อยากจะพักผ่อนเยอะๆอยากจะดู TikTok เหมือนกับเมียผมนี่แหละแต่ปัญหาคือผมไม่ว่าง ผมไม่เคยได้หยุดเลย นะครับผมก็อยากจะนอนเฉยๆเหมือนกันแต่ผมนอนไม่ได้ว่ะ งานมันเยอะ แล้วยิ่งช่วงนี้มาวุ่นๆเรื่องทำบ้านด้วย วุ่นๆเรื่องทำบ้านนาฬิกาก็ต้องทำทุกวันกลายเป็นนอนน้อยลงไปอีก จากวันหนึ่งได้นอนหกชั่วโมงทุกวันนี้บางวันไม่ได้นอนเลยก็มี นะฮะ ตราบใดที่เรายังหายใจ อ่ะ นะครับ ชัดเจนนะนี่แท้ทั้งตัว เดี๋ยวไม่ใช่เห็นติดกาวหนังไก่เนื้อเป็นตัวโคนนะฮะ ตัวนี้เครื่องแท้เต็มระบบ นะฮะ เครื่องแท้เต็มระบบ เห็นไหมครับ แล้วของผมมันรหัสสามหนึ่งแปดห้าซึ่งโคนไม่มี เห็นไหมฮะของผมนี่เครื่องสามหนึ่งแปดห้า นะฮะ อ่ะ stop stop ตัว balance wheel ให้ดู อ่ะ ชัดเจนนะ อ่ะแล้วก็อ่ะดูขายึด stud หัวใหญ่ ขาจริงนะจ๊ะไม่ได้ทำหลอก เห็นไหมครับน็อตปลายหัวอยู่ อ้าวซูมเข้าไปเดี๋ยวนะ อ้าว เลนชนหลบ แม่งเอ้ย โทษทีขากล้องมันบัง อ่ะ เห็นไหม stud ปลายหัว เห็นนะ stud ปลายหัวยึดจริง stud หมุนจริงสายใยจับขาเดียวจริงนะฮะแท้เต็มระบบนะ นาฬิกาตัวนี้ล้างฟูด้วย ผมล้างเครื่องฟูด้วยตัวนี้ นะฮะทำใส่ตอนนั้น เบ็ดเสร็จลงทุนไปสองแสนกว่า นะฮะ ก็ ถือว่าทำดีที่สุดแล้ว แล้วก็ไอ้สปริงสปริง สปริงสเกลสปริงสปริงหัวสามหัว สปริงสามหัวที่เป็นลายคลื่นไอ้ตัวนี้ก็เพิ่งได้สูตร เพิ่งมาได้สูตรเอ่อ feeling แท้ตอนที่ วี เอส มันเกิดถือกำเนิดมาเนี่ยตอนนี้ได้ feeling แท้เลย นะครับ หมุนนี่ไม่มีทางรู้เลยให้เทพแค่ไหน ต่อให้เทพมือหนึ่งประเทศไทยมาหมุนก็ดูไม่ออกถ้าไม่ดูเลขนะฮะ นะฮะตอนนี้เหลืออีกจุดเดียวที่ยังไม่ได้ทำก็คือแก้เลข ปัญหาคือแก้เลขแล้วกลัวไปชนชาวบ้านเขาไงก็เลยไม่แก้ปล่อยไว้อย่างนี้แหละเพราะผมไม่ได้ซีเรียสนะฮะยกเว้นเรามี green hand แท้ตัวเอง เรามี green hand แท้ตัวเองแล้วเราทำเลขตัวเองนะครับเราไม่มีเลขเราจะไปมั่วดีกว่ามั่วเสร็จเดี๋ยวมันดันไปตรงเลขชาวบ้านเขาเนี่ย มันก็ไม่ดี อันนี้คือเครื่องของ อันนี้เครื่อง เอส เอส อือฮึ อันนี้เครื่อง เอส เอส นะครับ ถ้าดูจากหลายๆจุด คือโดยรวมมันก็ perfect แล้วล่ะ ตัวนี้ก็ทำให้พี่ก็ตีเต็มเต็มระบบไปแล้ว เพราะว่า พี่เขาก็อยากให้มันดูดูดีที่สุดเท่าที่จะทำได้ อ่ะคุณดูในคุณดูในในคลิปนะว่ามัน มันมีปัญหาไหมลูม มีไหมครับ ในความรู้สึกคุณ เออว่ะสีไม่เหมือนจริง ตอนเอา ยู วี ออกสีมันจะไม่เหมือน คือตอนส่องลงไปมันมองไม่เห็นอะไร ตอนส่องลงไปมันก็ฟ้าทั้งคู่ แต่เวลาปล่อยออกมาเหมือนไอ้นี่มันเขียวปัดกว่า ชุดเข็มเนี่ยมันจะเขียวปัดกว่า มันปฏิฟ้าด้วยกันทั้งคู่นะ แต่ทีนี้เวลามัน เอ่อ เวลาเอา ยู วี ออกไอ้ตัวนี้เหมือนมันจะเขียวแป่นกว่า ไหนขอดูชุดผมดีกว่า เออ ของผมตรงกว่า มันก็เขียวแป่นกว่านิดหนึ่ง มันก็เขียวแป่นกว่านิดหนึ่งนะฮะ แต่พี่เขาต้องการเปลี่ยน เขาต้องการเปลี่ยนเราก็เปลี่ยนให้เขานะฮะ ก็แฟร์ๆกัน แกอยากได้สุด ผมจะบอกคุณว่าไอ้เข็มชุดนี้กับไอ้ตัวเครื่องอันนี้ เดี๋ยวก่อน เหมือนผมจะไม่เคยยกมันเลยด้วยซ้ำ ยกหรือเปล่าวะ น่าจะเคยยกแหละ จำไม่ได้ทำมาตั้งสามปีแล้ว นะ วันๆทำสองสามเรือน สองสามเรือน ทำทุกวัน สามร้อยหกสิบห้า วันตลอดปี วันเกิดก็ไม่ได้หยุด จำไม่ได้นะฮะ ทำไปเยอะมาก นะ คือถ้ามันดีดอย่างเงี้ย ยังไงก็ตอม เอส เอ อยู่แล้วนะฮะ มันไม่มีทางสวิตช์ เอส เอ นะ สวิตช์ เอส เอ ก็ตรงนะ พูดเล่น นะฮะ อ่ะ ไม่เชื่อดู นะฮะ เดี๋ยวก่อนนะ ตัวนี้เข้าล็อกวันที่ยากจัง อืม โอเค โอ้โห ยี่สิบนาทีแล้วเหรอ เนี่ยฮะ ถ้าผมเป็นคนเซตมันจะล้ำหน้ารับหลังไม่เกินนาทีสองนาทีนะฮะ ไม่เกินนาทีมันจะอยู่ประมาณนี้ แนวแนวนี้หมด นะฮะ แต่บางทีด้วยกลไกสี่แขนบางทีการจะเซตให้มันตรงเป๊ะเนี่ยมันทำยากมากๆนะฮะ แล้วบางทีการกดลงไปแล้ว กดเข้ากด install ไปแล้ว บางทีการที่มันเคลื่อน มันเคลื่อนออกไปนิดเดียวอ่ะ บางทีผมจะเลือกไม่ยก เพราะว่าไปนั่งยกเข้ายกออกไอ้เรื่องแค่นี้มันก็ไม่คุ้มนะฮะ มันจะทำให้เข็มช้ำเปล่าๆยิ่งเป็นพวกเข็มทองคำขาวเนี่ยอย่าไปยุ่งกับมันมาก นะฮะ ก็หากินเราเราทำนาฬิกาเราเอ่อเวลาแท้เราก็กล่าวว่าแท้นะฮะสุดท้ายอย่างตัวเนี้ย ตัวเนี้ยผมเปิดเครื่องออกมาแล้วผมบอกคุณว่ามันเป็นตัวแท้ผมไม่ให้คุณดู serial คุณก็ยังดูไม่ออกเลยมันเป็นโคลนแฟรงเกนนะฮะ คือถ้ามันมันมันอยู่ใน stage ไหนของมันผมก็จะเอ่ยมันตามจริงแล้วก็การทำไม่ไม่ได้มีเจตนาไปหลอกลวงใคร นะฮะ ไม่เจตนาไปหลอกขายเป็นแท้เลยอะไรอย่างเงี้ยไม่เคยนะฮะเราอยู่ใน เราอยู่ในสายของเอ่อคนทำมาหากินสุจริตชน สุจริตชนกับมิจฉาชีพรูปแบบความคิดไม่เหมือนกันนะฮะ การที่เราไปเสี่ยงหลอกอะไรใครสักหนึ่งเรื่องแล้ว วันหนึ่งเราโดนจับได้แล้วเราเสียคนอ่ะมันไม่คุ้มนะฮะเราไม่ได้เหมือนประเภทพวกมิจฉาชีพ ที่มันฉวยโอกาสเอาเอาอะไรกับคน แค่ เรื่องสองเรื่องกับเงินแค่นิดๆหน่อยๆนะฮะวันก่อนจ้างสถาปนิกที่เป็น เป็นสมาชิกในกลุ่มเนี่ยผมไม่เอ่ยชื่อนะนะฮะ ก็ พูดพูดว่าออกแบบบ้านได้ออกแบบโครงสร้างให้ผมได้ผมก็อ่ะผมจ้างเลย นะฮะจะมาเก็บค่างานผมสามงวดผมบอกไม่ต้องหรอกฮะแลกเงินแลกนาฬิกาไปเลยพอดีมาเอานาฬิกาผมพอดี นะฮะ ผมก็ให้ค่าแรงไปเลยเพราะผมด้วยความที่ว่าว่าพี่น้องกันกลุ่ม เอ ดับเบิลยู ที ผมไว้ใจผมก็ให้ไปเลย นะฮะ สรุปเหมือนไม่รู้มาช่วยผมหรือจะมากระทืบผมซ้ำก็ไม่รู้ นะฮะ คือ ออกแบบไอ้จุดที่ผมต้องการก่อนโครงสร้างผมต้องการให้ขึ้นโครงสร้างก่อน เหมือนทำไม่เป็นหรือคำนวณไม่เป็น ผมก็ไม่เข้าใจ คือเวลานำเสนอ present โอ้โหแบบระดับด็อกเตอร์เลย present ระดับด็อกเตอร์เลยแต่เวลานำมาแนะนำเราแบบมาคุยกับเราในโทรศัพท์ เหมือนกับมันหลอกตังค์เราเพิ่มว่ะ ออกมาส่งเนี้ยนะฮะ คุณเป็นคนแบบไหนวะ คือผมฟังแล้วผมเสียความรู้สึกไงผมไม่ได้เสียความรู้สึกตรงที่เขามาหลอกผมนะผมเสียความรู้สึกตรงที่ว่า ทำไมเขาถึงมองผมโง่วะ นะ ทำไมเขาถึงมองผมโง่ในเมื่อผมผมเชื่อใจเขาผมให้เขาเป็นคนคิด แล้วผมก็จ้างเขาผมไม่ได้ให้เขาทำฟรีนะฮะ แล้วถึงเวลาผมมีความรู้สึกว่าไอการความรูปแบบความคิดเขามันไม่ตรงกับความคิดผม แล้วเขาการนำเสนอเขาผมมองมันไม่ถูกต้อง นะฮะหลายๆอย่าง ผมก็บอกให้เขาหยุดออกเลยหยุดออกแบบเลยหยุดไปเลยตอนนั้นผมไม่ทำแล้ว นะครับสุดท้ายแล้วแบบผมก็ยังไม่ได้แต่เงินแม่งจะเอาเว้ย นะฮะ คนแบบนี้น่ากลัวนะศักดิ์ศรีแม่งไม่มี นะฮะผมพูดตรงนี้ออกช่องเลย ฟังผมหรือเปล่าผมไม่รู้นะฮะแต่ทุกสิ่งที่ผมพูดผมพูดจริง ถ้าคุณมองผมใส่ความคุณผมท้าสาบาน นะฮะ คุณทำตัวน่าเกลียดเกินไป นะฮะ โอเคนะครับแล้วเจอกันใหม่กับตอมวอตนะฮะวันนี้ผมก็แวะเอามากินแฮนแฟรงเกนมาให้คุณดู นะฮะ คนเราหาเงินเอ่อด้วยเกียรติครับอย่าไป คือเป็นเป็นเป็นนักเป็นสถาปนิกออกแบบอะไรฮะ คุณมาบอกว่าเสา ไอ สิบแปด เป็นเสาเล็กสุด ผมฟังแล้วผมไม่ชอบเลย นะคุณฟังอย่างกับทำสอนมามาบอกผมอย่างกับผมแม่งโง่ชิบหาย ไปดูเสาไอไม่เป็น นะฮะ ข้อมูลทุกวันนี้เต็มอินเทอร์เน็ตไปหมด คุณคิดว่าคุณจะมาหลอกอะไรใครก็ได้ ผมสร้างผมสร้างโถงเอ่อหกร้อยคูณแปดร้อย ผมถามว่า เทเพดานพื้น เพดานปูนคอนกรีตเนี่ย เทลงไปเนี่ย ใช้ปูนใช้ใช้ใช้ปูนกี่เอ่อใช้ใช้ปูนกี่คิว เขาบอกผมยี่ห้าถึงสามสิบคิว แล้วเสร็จแล้วผมก็เลยเอาสัดส่วนสัดส่วนตารางเมตรไปคำนวณคิดเอง มันไม่ใช่ ผมไปถามใครก็ไม่ใช่ ตอนแรกผมก็คิดว่าผมคิดผิด นะฮะ คือเหมือนก็ออกลูกหัวหมอใส่อะ มาออกลูกหัวหมอใส่ทั้งทั้งที่เวลาคุยกับเรา มีอะไรปรึกษากับเราเราพูดเรื่องจริงหมด แต่ทีนี้เรามาเจอคนประเภทนี้เรามีความรู้สึกแม่งกะล่อนว่ะใช้ไม่ได้ มันหลอกให้เราตอกเสาเข็มเพิ่มอะไรเงี้ยนะผมมองแม่งไม่เฟี้ยวอ่ะ คนนี้ที่อย่างนี้ โอเคนะครับ แล้วเจอกันใหม่กับตอมวัดนะฮะ ขอตัวก่อน